สารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดกาญจนบุรีด้วยความเคารพอย่างสูงครับกับผมนายไกรสรน้ำใจสุข ครูกศนตำบลหนองยาได้รับมอบหมายทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ครับ แล้วก็ต้องขออนุญาตครับดึงแมสลงนิดนึงเพื่อให้การใช้ถ้อยคำชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
เจ้าทุกรูปครับเรียนท่านรณภพเวียงสินมา ปลัดจังหวัดกาญจนบุรีในฐานะประธานคณะกรรมการ ตรวจประเมินผลงานเพื่อคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมนะครับและท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับ ผมนายธรัตน์เหลืองสะอาดในอำเภอท่าม่วงนะครับ ในฐานะตัวแทนที่ขึ้นมา กล่าวต้อนรับท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับวันนี้ทางอำเภอท่าม่วง ได้พิจารณาแล้วนะครับได้คัดเลือกท่านกำนันสายชนตันมันทองนะครับกำนันตำบลหนองตากยา เป็นตัวแทนในการที่จะ เข้าแข่งขันกำนันยอดเยี่ยมของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในด้านผลงานเนี่ยท่านกำนันสายชนก็ เป็นผู้ที่ หน่วยงานต่างๆนะครับแล้วก็ พี่น้องประชาชนรู้จักกันดีเพราะว่าท่านกำนันสายชนเนี่ยเป็นกำนันที่ขยันและก็มีผลงานในการปฏิบัติหน้าที่ให้กับทุกกระทรวงทบวงกรมตามที่กรมการปกครองเรามีภารกิจนะครับบำบัดทุกข์บำรุงสุข นะฮะรางวัลต่างๆมากมายที่เราได้เห็น ก็ได้รับจากการทุ่มเททำงานนะครับ ซึ่ง ที่หลักๆตอนนี้นะครับเรื่อง
ท่านนายอำเภอธรัตน์เหลืองสะอาดนายอำเภอท่าม่วงท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน กำนันสายชนตันมันทอง กำนันตำบลหนองตักยา ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องฝ่ายปกครองนะครับรวมถึงเพื่อนข้าราชการทุกท่านทุกท่านนะครับท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ กลุ่มแม่บ้านและกลุ่มพลังมวลชนต่างๆที่มาร่วมตลอดจนพี่น้องชาวตำบลหนองตักยาทุกท่านที่มาให้กำลังใจกับท่าน กำนันสายชนในวันนี้นะครับผมขออนุญาต ชี้แจงวัตถุประสงค์ในการ ประเมิน กำนัน ผมเรียกสั้นๆนะฮะกำนันแมนทองคำนะครับเป็นคำโบราณที่เข้าใจง่ายดีนะครับเพราะเดี๋ยวนี้บางท่านก็เรียกประเมินกำนันดีเด่นกำนันยอดเยี่ยมนะครับระดับอำเภอมาจังหวัดก็เรียกกำนันดีเด่นพอระดับส่วนกลางที่กระทรวงมหาดไทยก็เรียกกำนันยอดเยี่ยมประจำปีนะครับ ซึ่งก็ วันนี้นะครับเราเห็นบรรยากาศในการประเมินรูปแบบใหม่ นะครับถ้า ถ้าใครเคยเข้าร่วมกิจกรรมการประกวดหรือการประเมินกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมแต่ละปีเนี่ย ท่านจะเห็นบรรยากาศคึกคักคนแน่นเอียดนะครับ วันนี้ ไม่ได้มีกำลังใจน้อยลงนะครับเป็นนโยบายของทางจังหวัดเองนะครับซึ่งกำชับมาทางท่านในอำเภอนะครับ ทุกอำเภอที่ส่งเข้าประกวดส่งเข้าประเมิน ให้ จำนวนคนน้อยลงนะครับยึด กฎกติกาที่เราถือปฏิบัติในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับก็คือคนน้อยๆหน่อยนะครับแล้วก็สวมแมสยึดระยะห่าง บรรยากาศ
นายสายชน ตันนันทอง กำนันตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ก็ขออนุญาต แนะนำนะครับประวัติ โดยคร่าวๆดังนี้นะครับ ผมนายสายชน ตันนันทอง เกิดที่ ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ก็ได้สมรสกับ นางน้ำฝน ตันนันทอง มีบุตรด้วยกันสองคน วุฒิการศึกษาจบปริญญาตรี จากมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ลำดับต่อไปก็ขออนุญาตนะครับ ขอนำเสนอ ผลการปฏิบัติหน้าที่นะครับของ กระผมดังต่อไปนี้นะครับ คำขวัญของตำบลหนองตากยานะครับ คือแหล่งผลิตรองเท้าแฟชั่น อันเรื่องอันเลืองชื่อ สมเรื่องลือดินแดนแห่งอ้อยหวาน ถิ่นกำเนิดปลูกยาสูบเป็นตำนาน หนองตากยาสืบสานแหล่งคนดีมีน้ำใจ